สวัสดีครับน้องๆมาเจอกับช่อง RAN Review นะครับผม วันนี้เราก็ได้ ท่อ รัน ทรงเชงหรือทรงย่นนะครับ เป็นท่อรัน ทรงเชงทรงย่นตัวยอดฮิตนะครับผม ตัวยอดฮิตที่กำลังฮิตฮิตกันเลยท้ายพายุท้ายจรวดท้าย ไม่ว่าจะท้ายอะไรมีหมดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเป็นป้ายรันนะครับ ป้ายรัน มาดูช่วงนี้ครับท่อ สวยไหมน้องๆเนี่ย ดูท่อครับสวยไหมน้องๆเนี่ยดูทรงดูทรง เป็นไงบ้างน้องๆนะดูรอนะของแท้เขามันต้องป้ายเหลืองนะของแท้ของแท้ต้องป้ายเหลืองเท่านั้นเนี่ยน้องๆมาเดี๋ยวแกะ คาบที่เขาติดไว้กันนะครับผมอ่าเนี่ย อ่ะมาดูกันเลย เริ่มต้นจากปลายเลยเนาะเนี่ย ปลายท่อนี้เป็นสแตนเลสนะเนี่ยสแตนเลสแท้ ไส้ ตรงนี้เป็นไส้แข็งนะไส้แข็ง อ่าไส้แข็งอ่านี่คือป้าย ป้าย RAN Review เขาก็จะติดฟิล์มมานะเนี่ยติดฟิล์ม กันมันถลอกนะครับ ตัวนี้เป็นงานดำ งานดำนะครับงานดำด้านนะเนี่ย นี่ช่วงคอเรามาดูช่วงคอกัน เนี่ยรอยเชื่อมรอยเชื่อมครับน้องๆรอยเชื่อมเห็นไหม รอยเชื่อมเนียนๆเลย เนี่ยครับอ่าดู รอยเชื่อม เนี่ย มาดูรอยเชื่อมนี้น้องๆเนี่ยรอยเชื่อม เนี่ยนะครับเห็นมันเกล็ดไหมเนี่ยเห็นมันเกล็ดไหม เนี่ยรอยเชื่อมยังเป็นเกล็ดเลย งานรันนะครับใช้ในสนามแข่งเท่านั้นนะ เนี่ยตัวนี้ก็เป็น คอสวม คอยี่แปดนั่นตัวนี้ ตัวนี้เป็นคอสวมคอยี่แปดนะครับผม คอยี่แปด มาดูงานคอ งานคอนะครับเป็นงานดัดนะครับดัดเครื่องนะครับเนี่ยดัดเครื่องครับ ดูรอยตรงนี้จะไม่ย่นไม่พับนะครับ เนี่ยจะไม่ย่นไม่พับ เป็นงานเหรียญ เหรียญยึดคอท่อนี่ก็หนานะครับผมแบบหนานะครับไม่ใช่แบบบางนะครับแบบหนา ตัวนี้เป็นแบบหนานะครับ เนี่ยโอ้ นี่เป็นคอท่อนเดียวครับทรงเช้งนะครับ ทรงย่นที่ที่ฮิตกันนะครับผม ทรงเช้งทรงย่นที่ฮิตกันเลยถ้าสวมสวมมันก็ เนี่ยเนี่ย ถ้าสวมก็จะ ตรงนี้วัยรุ่นวัยรุ่น วัยรุ่นก็จะทรงนี้นะวัยรุ่นนะเนี่ย ของแท้ทรงเชงท่อรันใช้ในสนามแข่งเท่านั้น นะครับผม สนใจก็ติดต่อไปที่เพจของ RAN Review เลยนะครับผม RAN Review เลยเดี๋ยวเขาก็จะแถม สติ๊กเกอร์ ทุกใบแน่นอน แถมทุกใบนะครับผม มีอะไรก็ทักไปที่ RAN Review ได้นะครับผม ก็ ฝาก ติดตาม ท่อ ทรงของรันด้วยนะครับ ป้ายเหลือง วัยรุ่นจับแน่นอน ก็ กดไลค์ กดแชร์นะครับ กด subscribe กดกระดิ่งติดตามเดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆมาให้น้องๆได้ชมทุกอาทิตย์นะครับผม ฝากด้วยนะครับ ช่อง RAN Review นะครับผม ขอบคุณครับ